โอเคครับ เปิดให้ทายผลแล้วนะ ระหว่างคู่นี้นะ IG กับ TE นะครับผม นะ ทีมงานเราอาจจะขึ้นตารางผิดก็ได้ครับนะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีนะสำหรับมาคนนี้ก็เปรี้ยวได้ครับ มีพรุ่งนี้ครับนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ บางทีทีมงานหลังบ้านเรานะครับ อาจจะเข้าใจผิดนะ อาจจะขึ้นผิดไปนะขออภัยจริงๆครับนะ ก็ติดตามได้ที่เว็บนะครับ ได้ที่เอาง่ายๆเลย ให้ติดตามได้จากแฟนเพจ TGPL ครับ วันไหนมีตารางขึ้นมาครับ วันนั้นมีแข่งแน่นอนนะ บางทีตารางด้านล่างการทำสดเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดกันก็ได้ครับ แต่ว่าหน้าแฟนเพจครับไม่ผิดพลาดแน่นอนนะ ถ้ามีแข่งครับจะมีขึ้นมาครับนะ ถ้าไม่มีแข่งก็ไม่มีครับ โอเคตามนี้นะครับ ให้ดูจากแฟนเพจเป็นหลักครับด้านล่างของ TGPL อย่าไปดูครับ บางทีมันอาจจะผิดพลาดกันได้นะ ครับผมนะโอเคครับ มาดูเกมกัน IG กับทางด้านของ TE ครับ วันนี้ โอ้โหนะฮะมาดูกันว่าทีมอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับ2นะ ใครจะเป็นแชมป์ครับ ตอนนี้สถานการณ์ TE เนี่ยนำอยู่นะ มีอยู่ 985 point ครับ IG เนี่ย 905 point ครับ เขาต้องการชัยชนะ ให้ได้เหมือนกันนะ เพื่อจะเบียดตำแหน่งขึ้นไปอันดับหนึ่งนะ แต่คงจะยากอยู่เหมือนกันครับ เนี่ย IG กับ TE ครับ มี2คู่เช่นเคยนะ ทายผลกันได้ฮะ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร IG หรือว่า TE ครับ นะฮะโอเคครับ เปิดให้ทายผลแล้วนะครับผมนะ เปิดให้ทายแล้ว เดี๋ยวสำหรับรถถังอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราให้มิสบอลมา ทำการบอกแล้วกันว่ามีอะไรบ้างครับนะ นี่ มา
เป็นแฟนเลยเหรอฮะไหนกะทิฮะ
โอเคครับ ก็ตอนนี้มิสบอลก็มาแล้วอ่ะมาดูกันว่ามีรถถังอะไรบ้างเดี๋ยวให้มิสบอลเป็นคนบอกแล้วกันนะ
โอเคฮะวันนี้เป็นระหว่าง Insidious Gaming นะตอนนี้เราอยู่กับ Insidious ใช่ไหม
ครับ
โอเคฮะมี อะไร T10 ใช่ไหมฮะ AMX 50 100 อ๋อ
อันนี้ IG ครับตอนนี้นะ
ครับ แล้วก็ AMX 50 100นะฮะ IS 3แล้วก็ T1 นะพังมาแล้วคันหนึ่งครับส่วนทาง Team Efficiency ครับ TE นะมี T10 นะครับ2คันครับ AMX 50 100นะครับ1คันแล้วก็ IS 3 T69 ครับแล้วก็ T1 2คันครับ
ครับ ไม่ใช่ T10 ครับ110ครับ
เขาเรียก110เนาะ
มันเป็นเลข1ฮะ
ผมมองไม่เห็นฮะ
มันเป็นเลข1ครับนะ
สายผมขอโทษ ครับดี
110รถถังจีนครับนะทั้งคู่นี่มาจาก clan เดียวกันครับนั่นคือ
ดีครับ
IDPS ครับนะ clan DPS นะมาจาก tier เดียวกันเลยนะ นี่แล้วที่บางคนมาจาก clan SG ครับ นี่ฮะตามนั้นครับก็ไล่รถถังเราก็บอกไปแล้วนะวันนี้อยู่กับมิสบอลครับนะสกิไม่อยู่ครับ
ครับ ซึกิอยู่ฮะ
สกิไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังมันเล่น
นึกว่าไปแล้วเห็นจองนี่แล้วนะเอาเลย
ยังเล่นเกมอยู่เลยเล่นเกมอยู่เลย
นะฮะตามนั้นครับก็ IG กับ TE นะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับนะ IG สีฟ้าครับบุกจากบนลงล่างครับในขณะที่
ดีครับ
TE ฮะบุกจากล่างขึ้นบนสีฟ้านะครับ
ครับผม
นะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับการแข่งขัน 3 vs 3 ครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะมาสมัครกันครับวันนี้วันสุดท้ายนะการรับสมัครนะ3คนครับมาแข่งกันนะหาทีมหาเพื่อนมา3คนนะรถถังครับไม่เกิน tier 7นะ tier รวมไม่เกิน15ครับนะ แล้วก็มาแข่งขันกันครับง่ายๆเลยอันดับ1เนี่ยได้เท่าไหร่วะ 4,000 นะอันดับ2ได้ 2,000 ครับอันดับ3อันดับ4ได้ 1,000 ครับ
ครับผมแต่ตะกี้ครับคุณกะทิถามว่าผมเชียร์ทีมอะไรนะ
นะ ครับ
ผมเชียร์ TE ฮะ
ครับผมตามนั้นนะ ไม่มีทีมนะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับนะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะใครอยากมาแข่งขันกันนะครับก็ไปหาทีมมานะ3คนเท่านั้นครับ3คนมาแข่งขันเวลาแข่งประมาณ 6 โมงเย็นนะ อาทิตย์หน้าครับ
ครับ
หาเพื่อนมา3คนนะ1 ถึง 7ครับ อะไรก็ได้ tier รวมไม่เกิน7นะแล้วก็tier รวมไม่เกิน15นะ max สุด tier 7ครับ เดี๋ยวเอาลิงก์ให้แล้วกันนะใครต้องการสมัครครับ เดี๋ยวเอาที่หน้าห้องแชทเลยกดผิดแป๊บนึงฮะ ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะสำหรับการแข่งขัน3หรือ4วะ
ครับ
4ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครั้งที่4นะครั้งแรกเนี่ย RTA นะ ครั้งที่2ก็เป็น RTA ครั้งที่3ก็ RTA นะ
ดูอะไรหมดเลย
หมดเลย นะแคลนไหนครับ มาล้มแชมป์ทีนะ
ครับผมครับตอนนี้ Insidious Gaming ครับเหมือนจะเจอรถถังของทาง TE เรียบร้อยนะฮะเป็นรถถังหนักครับโอบล้อมเข้ามาฮะแล้วยังไงฮะเหมือนจะบุกกันรวดเร็วครับสำหรับ TE เข้ามาแล้วตอนนี้เป็นรถถังของ T1 ฮะพังไปแล้วครับสำหรับทาง IG ครับพังไปก่อน1คัน
รายละเอียดครับตามลิงก์ที่ผมได้แปะให้ข้างล่างเลยนะในช่องแชทครับนี่นะแปะไปเลยเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะฮะแล้วก็สมัครแข่งกันตรงนั้นเลยนะฮะจะมีคำว่าสมัครแข่งอยู่ครับสมัครกันได้นะครับ
ตอนนี้ครับเป็นทาง 110 นะฮะของทาง IG ฮะที่ยื้อไว้อยู่ครับ โดยมีทางรถถังของทาง TE เนี่ยเข้ามาคอย ต่อไว้ ตอนนี้เริ่มมีการกลับมาสมทบแล้ว 110 พังไป แล้วมีกำลังเสริมมาครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพังฮะ IG เนี่ยพังไปแล้ว 3 นะฮะ ส่วนทาง TE เองก็ตะกี้พังเพิ่มฮะ ตอนนี้เป็น 3-3 เท่ากัน
โอเคครับนี่ฮะ IG ก็มาตั้งรับอยู่ที่บ้านของตัวเองครับขณะที่ TE ดันเกมมาบุกแล้วก็เสียไปถึง4คันครับตอนนี้เหลือแค่3คันเท่านั้นนะในขณะที่ IG ครับทีมตั้งรับครับมากันเพียบเลยนะทีมตั้งรับของเขาตั้งรับเป็นอย่างดีนะเสียไปแค่3คันเองและเป็นรถถังหนักแค่คันเดียวนะ2คันที่เหลือเป็น1-0แล้วตรงนี้ฮะ IS ครับมาเจอกันเองฮะ S3 นะครับด้านหน้าน่าเป็น T69 ครับ T69 กับ S3 ครับเกมแรกจะเป็นอย่างไรเลย2นาทีครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย IG ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะ มาแล้วฮะด้านหน้าแล้วก็มาแล้ว1คันก็ไปแล้วครับตอนนี้ TE ครับเหลือ2คันนะเงือบแล้วนะครับแต่ก็ไม่เสียหายอะไรมากนะเพราะว่า TE เนี่ยเขาเป็นทีมอันดับ1อยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ถ้าแพ้ไปเนี่ยเขาอาจจะร่วงนะฮะ เนี่ย
คุณกะทิบอกว่าเชียร์ตรงข้ามจะได้นะ
มิดบอลเชียร์ตรงข้ามก็ได้นะครับโอ้โหนะ กะทิมาครับนะพอมิดบอลมากะทิมิดบอลอย่างเดียวเลยนะครับไม่ทักไม่ถ่ายพี่เลนเซ่เลยครับ
เรื่องปกติเรื่องปกติครับ
นี่ฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับมิดบอลคนนี้นะครับวันนั้นน้องสนุกน่ารักก็ทักอยู่คนเดียวนะครับแอบน้อยใจเนี่ยนะโอเคครับเข้ามาแล้วตอนนี้นะทางด้านของ IG ครับเข็นมาด้านซ้ายครับผมขึ้นมาด้านบนแล้วก็ดับไปอีก1ศพครับ แล้วเกมแรกครับเป็น IG ที่เอาชนะไปได้ครับผมหวังว่ามันจะจบเกม0ครับ 3-0 แน่นอนนะ